โอ้โหบรรยากาศดีมากทุกคน ไอ้ของเรามันสายป่าเว้ย ของเราสายป่า โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ JP Moment นะครับทุกคนนะฮะโอ้เด็กน้อยแลนเวา ตอนนี้เราก็จะเข้าไปในตัวเมืองนะพอดีนัดกับเพื่อนไว้นะนัดกับ เพื่อนไว้ว่าจะไปขี่รถเล่นกันอะไรสักอย่างนี่นะครับ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางไว้นะผม เฮ้ย รอบตัดยางกำลังลื่น <laughs> โซ่ย่อน ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปขี่รถเล่นนะเพื่อน เหมือนมันจะถ่ายคลิปรีวิวผมนะ ก็อยู่ในเมืองไม่ไกลฮะ กล้องถ่ายบอก เป็นไงทุกคนบรรยากาศ แบบดีนะอยู่บ้านนอกเราเนาะ อากาศดีดี รถไม่เยอะไม่ เกะกะไม่ลูกกระตา <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาค่ำๆนะ 4-5 โมงนะ แต่ยัง <laughs> ขับรถ ดูรองเท้าผมทุกคนดูรองเท้า <laughs> ไม่มีรองเท้า ใส่รองเท้าตัวโคตรอายเลย รองเท้าเก่ายายนะ เฮ้ยขาดด้วยยิ้มหาย โอ้ย โอ้ยเกือบขาด ฝั่งขวาเกือบขาดวาย เกือบขาด โอ้ยยายเอาอะไรให้ผมใส่ครับเนี่ย เงือดไหล เพิ่งขาดเมื่อกี้แล้วทุกคน รถแรงเกินว่าเมื่อกี้ออกตัวแรงเกินว่าสงสัยแบบ เลยฮะดีดแรงเกิน โอ้ ขับรถยังไงวะเนี่ยสงสัยต้องถอดรองเท้าเหยียบเบรกวะทุกคน แหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับบ้านแล้วนะทุกคนนะยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็แค่มา เล่นๆนะ มาหายาย แค่เห็นหน้าก็ดีใจแล้วนะครับ รู้สึกว่ารถอืดๆว่ะ ไม่รู้เป็นไรมา อืดมากเลยคอหนักหรือว่า ไม่ได้ใส่ถุงมือแล้วแบบรู้สึกว่า รถมันหนักอ่ะ หรือเป็นบางเฉพาะเวลาก็ไม่รู้นะ เนี่ยมีความรู้สึกนี้อีกแล้วเนี่ย ความรู้สึกแบบ หนักๆโน่ ช่างมันเถอะ โอ้โหจากไอเกือบว่ะผมไปหาซื้อเกือบใหม่ได้ไหมเนี่ย ชีหายอ่ะ ใส่หมวกก็เต็มใบรองเท้าแตะเกือบขาด เฮ้ย เซ็งเลย <coughs> เพื่อนทำงานอยู่ในนี้นะ เพื่อนผู้บ่าวไทยบ้านนี่แหละอยู่นี่แหละ บอกว่าอยู่ตรงข้ามร้านเนื้อย่างอยู่ไสวะ ไม่ได้มานานเนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะเลยเนี่ยบ้านเราเนี่ย อย่างตอนแรกผมก็ต้องหาร้านเนื้อย่างก่อนเนื้อย่างอยู่ข้างหน้าเนี่ยซ้ายมือเนี่ย ใช่ไหมวะเนี่ยหมูกระทะเนี่ยอยู่ไสวะเนี่ย เดี๋ยวมองหาก่อนทุกคน อยู่ไสวะ หมอมวลการแพทย์อ๋อเห็นอยู่ทำรถอยู่ใช่ไหมทุกคนเห็นไหม กว้างเกิน
เนี่ยหมอน้ำหัวเบาของกูหลวงเยอะ
หื
ไม่รู้เลย
นี่ยัง
ความหมอน้ำหัวเบาหลวงนี่ตีอ่ะ
ใช่เมียดอย่างมัน
ช่วงนี้ของกู
<laughs> รถกูมันใหญ่กว่ามันหดน้ำดู ใช่ โอ้
นี่ตี
โอ้ข้อมันคือบ่คือกูอ่ะ
เนี่ยมันตียังไงเนาะ
โอ้
มันหัวบางว่ะ
เห็นหัวมันก็ไหลแล้วบ่หัวขูดเลย
กูจะเอาออกกูจะเปลี่ยนใส่ของเดิม
ท่อน่ะ ท่อคือแต่
ฮะ
ท่อคือแต่
แต่นี่ไหม
ล่มมันน่ะ
แต่มึง
โอ้
หัวบ้างวะ
ไปใส่ข้ออย่างมากวะ
หัวปะ
บ่หัวดอกกับหัวมันก็ไหลออกเด้อ
ข้ออย่างมา
บ่หัวแค่มันล่ม
เนี่ยข้อสองนิ้วแม่งคนลงเลยไอ้เหี้ย
หรือโคตรสวยเลยว่ะ
เลยสอง
เออว่ะข้อ2 นิ้วสวยว่ะ อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรารอไปตอนขี่รถเลยกันนะ ไปใส่เนี่ย
เล่นเนี่ย
ไปหอดพูนน่ะจะสุดที่เล่นว่ะ บ้านคุ้มดินบ่ มึงเกือบกูด้วยนะ เกือบก็ขาด เงือดไหลว่ะ ผ่าใครผ่ามาขาดดัก <laughs> ไปทุกคน
กูด้วยนะ
มีกระจกซื้อดอก โทรศัพท์มึงเจ๊ เหมือนของกู โอ้ งั้นเหรอวะก็เลยขับรถ แล้วทุกวันไปขี่รถเล่นกันนะมันจะพาไปแซด ไปกับเพื่อนนะ ยกล้อโชว์นิดนึง โอ้เกือบกระขาด โอ้โหรถคันบัลเลอร์เทอร์เลยครับ มันจะไปรีวิวรถนะเดี๋ยวให้มันพาไป ให้เพื่อนพาไปนะจะไปรีวิวรถผมนะไม่รู้จะรีวิวได้หรือเปล่า ค่ำมืดเลย มันบ่มีบลูทูธบอกกันไม่รู้เรื่องหรอก น้ำไปน้ำไป แซงเลย โอ้โดด ถนนโล่งๆ บางคนได้ว่ามึง กระเป๋าน่ารักจังวะ300 300อะ เฮ้ย เฮ้ย นินจาน่าจะลู่ลมกว่าแล้วรถผมสายยิบหายเลย โอ้โหนินจากูใส่แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหไม่มีการสะบัดยิบหาย นินจาไปได้เหรอทุกคน แต่เส้นไปไม่ได้เลย เกือบประขาด ว้า เข้าใจนะ จอดใจ
ว่าจะภาษาเหรอ
กูผีเข่าเลยมันเนี่ย
ฮะ
จอดกันก็ได้
ตอนนี้แหละ
ว่าเนี่ยใส่มึงผีเข่าเลย ตำรวจลงมาแล้วอำพากูไม่สิ <laughs> ฮะ160กว่าใส่เลยมันลมมันแห้ง
กูว่าได้ว่ะ
ของกูมัน
108โอ้กำลังไหลเลย107 108 108ไหลเรา
160กว่ากูใส่เหรอ
มันเลยตามอยู่เลย
ฮะ
กำลังไหลไป
ถ้าไปว่าได้วะ มันล่มตี
ยกไงเดี๋ยวรถมึงอ่ะ
ตีคน
เออมันมาตี
สิไปใส่เนี่ยรีวิวใส่เนี่ย
ฮะ
ไม่ยังเอาข้างถนนจังสี่เลยบ่
ว่าก่อนมึงจะไปเตะ
ฮะ
ไปเตะ
เอามึงวางมีมอง
นี่ไปเตะล่ะ
มันอยากไล่เนี่ยจังสิ
ฮะ
ฮะ
ไปเตะ
โอ้แต่ว่าทรายเข้มหายเลย
เดี๋ยวมันบูมเลยอย่างเดียว
กู3 ขีด
ไงน้องกูก็ยกติดว่ะ
ฮะ
มึงส่งเมียยก
มาเดี๋ยวกูลองขับรถมึง ชี้ไปใส่เนี่ยลองดูมันคือแรงเด้อแต่ว่ายางมึงอะสิเกาะดีของกูอยู่เออ
ตัวยางมาตัง เดี๋ยวถอยกลับกันเลย เองก็ไปดีแล้ว
ไปทางคุณได้ป่ะน่ะ เกียร์กูเขายากนะ
นี่กันมึงเกียร์กูมันยุบออกไปเนี่ยมึงดีๆนะมันมืดเด้อ
ฮะ
มันยุบออกไปไหม
เตะ ออกได้ป่ะวะ โอ้ตดดีเลยวะ โอ้ตดโคตรดี โอ้น่าทำว่ะ คอ2 นิ้วนะทุกคนโคตรลั่นเลย เฮ้ย ไปเลยปะเนี่ย โอ้ปลากูทำอะไรวะเนี่ย หลุดหัวตาราง สายป่าสายป่า แรงเหมือนกันนะเนี่ยนินจาเนี่ย แต่กระจกไม่มีเลยวะ เดี๋ยววนกลับวนกลับ
กูแห้งเหรอ
ฮะ ยังก่อน
กูแห้งแล้วใส่เหรอแมว
ใช่ปะ
ใส่กูช่วยลงกูก็ใส่
รถกูมันแม็กมันเคยดุ่งนะ ออกตัวช่างไปเลยแซดเลยเนี่ย เป็นจาโคตรแรงเลย รู้สึกว่าแว้นยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เอ้ยเพิ่งเคยเห็นรถตัวเอง แต่นี่จาแรงจริงทุกคน พอ2 นิ้วอ่ะได้อยู่นะ เนี่ยสายเลยไหมสังเกตว่ารถผมสายละ โคตรสายเลย <laughs> ชิบหายเดี๋ยวหาที่จอดก่อน โอ้ดินแดง ทรายชิบหายเลยเบิ้งน้ำกลนกับทราย รถกลัวโคตรทรายเลย
ได้ปะ
แต่ว่านี่หนักนะ
จะรถปีไหนก็คือคนนี้
เออ
บอก
อันนี้มัน
เอาแล้วกูบิดสุดเนี่ยมึงยังอยู่104จะไฟไหลวะ
เออ
กู106กูเด้
ตัวมึงไหลเนี่ย แต่แปลกอยู่
แง่นวันนี้ซื้อ
แต่หนักหนาหนักดีดีเนี่ย
นักเดียวว่าบ่ใส่
แต่นั่นหนาเบาเบา
คือลงเลยว่ะเขามึงแทงคนนี้แล้วเกียร์สี่เกียร์สองครับ
ฮะ
มันเลยเกียร์หนึ่ง
เออนุ่มวะ ไป จังไหนเนี่ยสิรีวิววะ โอ้น็อตเฮีย
สูงโพด
น็อตเฮีย
เกียร์มันอยู่สูงโพด
ไอ้เหี้ยน็อตหาย
เกียร์มันอยู่สูงโพด
เออ น็อตเสียบ่เนี่ย
อะไรไหม
แม่งจะไม่ได้เอาลวดมัดไว้ซะบ่เนี่ย
นี่ไงกู
ถ้าเบรกหนากูไม่ค่อยอยู่เด้ สังเกตเบรกหนาว่าไม่ค่อยอยู่ ของกูอ่ะ
เดี๋ยวมันต้องลงตามยังไง
เออ ชี้เลนก็ได้เอาสิรีวิวบ่น่ะ สิรีวิวบ่
นี่แหละเครื่องหมายผู้แดงปะ
เออไปนำนะ โอเค เฮียเกือบขาดจะล่วง หน้าเบายิ่หาย เฮ้ยเกือบจะล่วงเกือบจะล่วง เออว่ะ ไม่ขี่นินจา คันนี้รู้สึกว่า รถตัวเองเต่าเลย แต่รอบต้นหนาได้ น็อตหายด้วยเนี่ย ขี่แรงไม่ได้แล้วเพราะว่ากลัวแฟริ่งบิน มีโอกาสบินนั่นน่ะ โอเคฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวหาที่สถานที่รีวิวนะ พอดีเพื่อนมันจะถ่ายคลิปรีวิว ทางเข้าอยู่ไหนวะเนี่ย ห้วยกูแดง มึงทำไมไม่ปิดไฟเลี้ยววะ โอเคฮะถึงแล้วทุกคน มากูพากูเลี้ยวเลี้ยวเถอะวะ จำทางมาได้ดิเนี่ย <laughs> ฮ่า โคตรแรงอ่ะ เป็นจ่าแรงวะหน้า หนักยกไม่ขึ้นอ่ะ บอกเลยว่ายกไม่ขึ้นเลยผมยกแบบ หรือว่าคลัตช์มันหน่วงก็ไม่รู้นะ ซ้ายขวาซ้ายขวา ชี้ชันมาก ล่วงมัน ไปหมด โหทางอย่างนี้อ่ะ โอ้โหบรรยากาศดีมากทุกคน ไอ้ของเรามันสายป่าเว้ย ของเราสายป่า <laughs> อ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปรีวิวใน ตรงแถวๆนี้แหละ เปิดชิวขึ้น ฝุ่นเยอะ บรรยากาศดีมากนะครับจะเป็น ห้วยนะห้วยประจำอำเภอ โอ้ยถนนทำไมถึงเป็นอย่างนี้ <coughs> รถเพิ่งล้างนะเฮ้ย จะมีตรงให้รีวิวป่ะน่ะ <coughs> เอาตรงไหนวะตรงซ้ายนี่ก็ได้มั้งเนี่ย เอาตรงไหนตรงนี้วะ ทำไมมีรอยแบบ ดังไฟมา โอเคทุกคนเดี๋ยวให้เพื่อนถ่ายคลิปก่อนแล้วกันนะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย